สถาอันว่าพระศาสดาอาทายะทรงถือเอา ปัตตจิวรังซึ่งบาทและจีวรอคมาสิได้เสด็จไปแล้วฐานังสู่ที่ต่างนั้น ปาโตวะในเวลาเช้าเที่ยว พรามโนอันว่าพราหมณ์โอโลเกนโต แลดูอยู่รูปสิริงซึ่งสิริแห่งพระรูปสัตถุของพระศาสดา จินเตตวาคิดแล้วว่า ปุริโสนามะชื่ออันว่าบุรุษสริโสผู้เช่นกับอิมินาสมเนนะด้วยสมณะนี้นัตถิย่อมไม่มีโลเกในโลกอิมัสมิงนี้ อายังสมโนอันว่าสมณะนี้อนุชวิโกเป็นผู้สมควรทีตูแก่ธิดาไม่หังของเราโหติย่อมเป็น อหังอันว่าเราทัสสามิจักให้ทีตรังซึ่งธิดาอิมัสสะสมณสะ